ใบไม้จากลายไทยเอามาดูใบต่อไป คราวนี้เรามาดูทรงใบที่เป็นลักษณะ ใบไม้ทั่วไปบ้างเนาะ ใบไม้ทั่วไป เขาก็จะเป็นใบ เรียวๆ อันนี้ใบแหลมเนาะ เช่นเคยเราจะวาดทรงไปก่อน ใบไม้ทั่วไปเอาตั้งตรงไปก่อน ถ้าไม่รู้จะเอากว้างแค่ไหนก็เอาวงกลมใส่วงกลมไป ถ้าจะให้เท่ากันก็กะระยะเนี่ย1 2 3 4 1 2 3 4นะ แล้วก็ลากขึ้น วาดโครงใบไม้ก่อน อันนี้เป็นใบไม้ทั่วไป เขาก็จะมีแกนตรงกลางเนาะ ก้าน มีก้านตรงกลาง ได้แล้ว ต่อมา ฝากเข้าจอเข้าใจหน่อยนะ คราวนี้เรามาปรับเราจะปรับเป็นลายไทยยังไงดีนะเราต้องรู้จากโครงสร้างก่อนนะครับโครงสร้างแล้วก็ลักษณะนี้ถ้าปรับง่ายๆก็คือ การบากเนาะถ้าเราจะบากเราก็แบ่งจังหวะก่อนแล้วก็ ใบไม้เขาก็จะมีเส้น อย่างนี้ใช่ไหมเส้นลายของเขา ที่เป็นลายลักษณะใบนะ เราวาดเส้นของแกนของเขาไปก่อน texture ใบของเขา เขาก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหม คราวนี้เรามาปรับถ้าปรับง่ายๆก็คือปรับให้เป็นจังหวะการบากนะครับนะเราปรับให้เป็นจังหวะการบาก ง่ายๆก็คือเนี่ย ดึงลงมา แล้วก็ให้เป็นจังหวะการบากแต่ว่าให้ ได้โค้ง เหมือนใบไม้อันนี้เป็นใบไม้ ขอบหยัก แต่เราจะบากแบบว่าดูเป็นความเป็นไทยหน่อย เห็นไหม เราจะเห็นไหมว่าฝั่งที่เราบากกับไม่บากนะเห็นไหมมันจะมีความต่างกันเห็นไหมครับ นะแค่นี้เราก็จะได้ใบไม้ลักษณะไทยอะไรไหม ให้ทำอีกข้างนึง จะได้เห็นชัด เนี่ยเทคนิคง่ายๆก็คือการบากนี่แหละ ก็ดูโครงสร้างเขาแต่ว่าเราบากให้มันเป็นสไตล์ไทยหน่อย บากน้ำเตย มันก็เป็นบากน้ำเตยไป เห็นไหมเราก็จะได้ใบไม้แล้วแบบไทยๆแล้วนะ ด้านล่างเราสามารถใส่ลายได้นะ เราเอาลักษณะกระจังตาอ้อยมาแล้วกัน เพราะฉะนั้นนะถ้าเราจะออกแบบลายได้เราก็จะต้องรู้หลักของ ลายไทยพื้นฐานก่อนเนาะว่าเราจะเอาลายอะไรมาบากยังไงเหงาคืออะไรกระจังตาอ้อยคืออะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเราไม่รู้พื้นฐาน ลายไทยเลยนะเราก็ จะนึกไม่ออกว่าเราจะนำลายอะไรมาใส่ตรงไหนได้นะมันก็จะบางทีเราก็จะทำให้เรา ตันในการออกแบบนะแต่ถ้าเรารู้เรื่องเกี่ยวกับลายไทยพื้นฐานนะครับเราก็จะสามารถนะ นำความรู้ของเรานะมาปรับ ใช้ได้นะ ใครสนใจมีคอร์สนะครับนะ คลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ดูรายละเอียดได้ ขอขายของนิดนึง เห็นไหมก็เป็นแค่นี้ แค่นี้ก็เป็นลายไทยแล้วนะ เห็นไหม เราจะใส่ลายข้างในไว้อีกก็ได้นะแต่เอาแค่นี้แหละผมพอแค่นี้แหละ เนี่ยแค่นี้ก็จะเป็นใบไม้ลายไทยเหมือนกัน แต่ถ้าใส่แบบสอดไส้เข้าไปให้มันดูมีสีอีกก็ได้นะ ว่าจะพอเติมเงี้ย เนี่ยก็เป็นสอดไส้สอดไส้ก็คือใช้รูปทรงเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าให้เล็กลงแล้วก็อยู่ด้านในก็คือสอดไส้ เหมือนเราใส่ไส้ขนมอะนะ โอเคไหม
นะ โอเคไหม นะ โอเคไหม นะ
อ๋อ
โอเคไหม
เสียงแทรกก็คือเสียงพัดลมจากคอม
เสียงแทรกก็คือเสียงพัดลมเสียงของแทรกก็คือ
โอเค ผมก็ว่าเอ๊ะเสียงอะไรมันคือ โอเคเข้าใจละ เนี่ย มาแล้วก็จะใส่รายละเอียดอะไรเพิ่มไปข้างในก็ได้นะจะใส่สอดไส้ลายก็ได้จะใส่เส้นคู่ก็ได้ แต่อย่าลืมนะว่าเราจะทำแค่มินิมอล มินิมอลก็คือต้องลดรายละเอียดลงหน่อย ถ้าเราใส่แบบนี้ เราก็ลบส่วนก้านออกก็ได้นะ หรือว่าเราอาจจะใส่แบบว่าปรับตรงนี้ไปก็ได้ ให้เป็นลักษณะลายที่ต่อเนื่องแต่ว่า เป็นลายที่เกิดขึ้นมาใหม่ข้างใน ขมวดหัวก็ได้อันนี้ขมวดหัวแล้วกัน เป็นเหมือนแข้งสิงมาแข้งสิงก็มา สวัสดีครับคุณเรียกฉันว่าข้าวโพดนะครับ ชื่อเท่มาก นั่นเนี่ย ขมวดมันแข้งสิง หรือว่าจะทำตรงนี้เป็นลักลอยก็ได้นะแต่เอานี้แข้งสิงก่อน มาเนี่ย มองภาพออกไหม เนี่ย ได้แล้วตรงเนี้ยเราสามารถใส่ลายซ้อนเข้าไปตรงนี้ได้อีกนะ แต่อันนี้เราต้องอาจจะลบ เดี๋ยวผมลบกลางๆออกก่อนนะ เดี๋ยวคุณงงกัน ลบบางๆลบบางๆ ตรงนี้ให้มันไกด์ไลน์เฉยเนี่ยเห็นไหมพอลบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นมีความเป็นไทยมากขึ้น เห็นไหม ลดทอนเอาก้านออก ตรงนี้ ใส่ลายซ้อนเข้าไป เนี่ยเราก็จะได้ลายที่ออกแบบมาจาก ใบไม้ ตัวนี้เราสามารถ ทำอันใหญ่ๆก็ได้นะ นี่ มาเนี่ยลายไทยที่ออกแบบมาจากใบไม้ ขึ้นโครงจากใบไม้แล้วก็มาปรับให้เป็น ลายไทยร่วมสมัยในการออกแบบ อธิบายคอร์สหน่อย คอร์สลายไทยพื้นฐานนะครับคอร์สลายไทยพื้นฐานก็จะเป็นคอร์สที่เหมาะกับคนที่ ไม่สะดวกในเรียนที่สถานที่หรือว่าคนที่ ไม่เหมาะเอาใหม่ คอร์สลายไทยพื้นฐานของผมนะจะเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาไปเรียนในสถาบันการศึกษาแล้วก็ไม่มีเวลาไปเรียนเต็มเวลานะบางคนก็อาจจะแบบว่ามีเวลาวันละชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างเงี้ยเพราะว่าคอร์สของผมก็สามารถเรียนออนไลน์ได้นะเรียนในกลุ่มบ้านฟ้าด้วยแล้วก็เรียนบนเว็บไซต์ด้วยได้2แพลตฟอร์มเลยนะ แล้วข้อแตกต่างของการที่ เราจะเรียนคอร์สกับการมีหนังสือ แล้วมาหัดเองนะก็มีนักเรียนเหมือนกันก็ที่ว่า ครูผมนะ ซื้อหนังสือมาหลายเล่มมากเลยแล้วก็ผมนะฝึกวาดมานานเลยแล้วผมก็ฝึกวาดตามอันนี้หลายคนเลยนะฝึกวาดตาม หนังสือวาดได้แล้วก็วาดได้ดีด้วยนะ แต่ผมไม่สามารถไปต่อได้ ผมไม่สามารถ อ๋อขอบคุณครับคุณกรินนะคิดถึงเหมือนกันขอบคุณครับ ผมไม่สามารถไปต่อได้ผมไม่สามารถต่อยอดได้ผมตัน ผมเรียนจากหนังสืออันนั้นน่ะมันเป็นเพราะว่า เขาเรียนจากการวาดตาม การเรียนจากการวาดตามก็คือเหมือนเราทำตามเฉยๆ เราก็จะไม่สามารถไปข้างหน้าต่อได้วิธีหนึ่งที่จะทำให้เราไปข้างหน้าต่อได้นั่นก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราทำ นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะบอกว่าไม่มีพื้นฐานเรียนได้ไหมนักเรียน แทบทั้งหมดของผม เป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานนะแล้วก็จะเป็นกลุ่มที่ ไม่สามารถต่อยอดได้แล้วก็เป็นกลุ่มที่ทำงานอยู่แล้วแล้วต้องการเอาส่วนเนี้ย ไปต่อยอดในการทำงานต่อนะครับ จุดตั้งต้น เราจะสอนกันตั้งแต่ วาดเส้นเส้นแรก ลากเส้นเส้นแรก แล้วเราก็จะสอนให้วาดเหงาตัวแรกและทำไมต้องสอนด้วยการวาดมือเพราะว่า จุดเริ่มต้นของการวาดมือเป็นสิ่งที่ดี เพราะเวลาเราวาดมือเรานะจะมีประสาทสัมผัสตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาเราวาดสมาธิมันจะอยู่ตรงมือแล้วก็ ประสาทสัมผัสตรงนี้มันจะขึ้นไปตรงกับสมองนะมันจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็ซึมซับได้ง่ายมากกว่า และถ้าการวาดมือถ้าเราวาดมือได้ดีแล้ว โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าการใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมเราแค่เรียนรู้ tool หรือการใช้เครื่องมือเท่านั้น แต่ถ้าเรามีทักษะในการวาดให้มันมีความสวยงามมีการสื่อสารความรู้สึกได้เข้าใจได้แล้วเราสามารถออกแบบได้ การจะเปลี่ยนแอปพลิเคชันอะไรเราก็สามารถทำได้เพราะเรามีพื้นฐานทักษะในการวาดแล้วนึกออกไหมเพราะว่าวันนี้มันอาจจะเป็นแอป Affinity Designer ปีถัดไป แอปตัวใหม่มันก็อาจจะมีมาที่มันใช้ได้ง่ายกว่าแล้วก็ตอบโจทย์เรามากกว่าเราก็สามารถเอาทักษะในการวาดของเราเนี่ยไปใช้ได้ สิ่งที่แตกต่างจากการไปวาดตามหนังสือของผมนะคอร์สผมนะเพราะผมจะแนะนำอธิบายตั้งแต่ต้นกำเนิดเลยว่าอย่างเช่น กระจังตาอ้อยกระจังตาอ้อยเกิดมาจากอะไรกระจังตาอ้อยเกิดมาจากลักษณะ ของรูปทรงของตาของต้นอ้อย ตาไม้ของต้นอ้อยและลักษณะตาไม้ของต้นอ้อยเป็นลักษณะแบบใด และกระจังตาอ้อยมีไว้เพื่อใช้กับงานอะไร ผมจะอธิบายเลยนะแล้ววิธีการวาดกระจังตาอ้อยเบื้องต้นคุณควรจะวาดยังไงเพราะว่าในคอร์สจะวาดจะสอนช้ากว่านี้นะครับจะสอนว่าจับ1จับ2จับ3อะไรเงี้ยนะก็ไล่ไปนะครับหลังจากนั้นนะ ก็ จะอธิบายว่า กระจังตาอ้อยเราสามารถไปใช้ร่วมกับลายประเภทใดได้ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือ ลายไทยจะเขามีการทำงานร่วมกันนะจะเป็นการมิกร่วมกันได้อย่างเช่นเราเอาลายกระจังตาอ้อย4อันนะครับมาจัดวางคนละมุม4ด้านแล้วให้ตรงกลางเป็นวงกลมนะวางตรงกลาง เมื่อเอากระจังตาอ้อย4อันมาวางคนละทิศ4ทิศแล้วเอาวงกลมมาวางตรงกลาง ก็จะเป็นลายที่เรียกว่าลายประจำยาม แล้วก็จะอธิบายด้วยว่าลายประจำยามเนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างไรลายการประจำยามเนี่ยทำเอาไปใช้อะไรได้บ้างซึ่งลายประจำยามเนี่ยเป็นลายที่ใช้บ่อยแล้วเราจะเห็นกันคุ้นตาเกี่ยวกับการทำงานในลายไทยแล้วก็มีการปรับประยุกต์แล้วก็ยังทำอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งของคอร์สของผมคือนักเรียนนะจะมีกลุ่มนักเรียน VIP ของลายไทยพื้นฐานเนี่ยแหละ นักเรียนทุกคนที่เรียนแล้วสามารถนะ ส่งการบ้านเข้าไปในกลุ่มไลน์ ผมจะดูให้นะครับ มันแตกต่างจากหนังสือตรงที่คนสอนสามารถดูผลงานที่คุณทำได้แล้วก็ แนะนำคุณได้ว่าคุณควรจะปรับตรงไหนคุณควรจะแก้อย่างไรคุณควรจะ ทำอย่างไรต่อกับสิ่งที่คุณทำอันนี้โอเคยังอันนี้ไม่โอเคยังเพราะว่าบางทีเราเรียนเองอะไม่มีคนบอกเอาอะ เราก็ไม่รู้นะว่าสิ่งที่เราทำมันดีหรือยังโอเคหรือยังแล้วถ้ามันยังไม่โอเคติดอยู่เนี่ยเราควรจะปรับไปทางไหนเราควรจะแก้อย่างไร นึกออกไหม อันนี้ก็จะมีการแนะนำกันด้วยนะครับว่าส่งการบ้านได้นะส่งการบ้านมาแล้วผมก็จะตรวจให้ดูให้นะถ้าส่งมานะต้องบอกก่อนนะคุณต้องส่งมา บางคนบอกว่าครูเรียนแล้วลงแล้วเรียนได้เลยไหมเป็นเลยไหม คือเรียนแล้วดูแล้วถ้าจะทำให้เป็นขั้นตอนสุดท้ายสำคัญคือต้องลงมือทำนะต้องลงมือฝึกคือไม่ต้องหักโหมนะ คอร์สผมเรียนได้เรื่อยๆนะไม่มีวันหมดอายุนะครับบางคนผ่านไปปีหนึ่งมาส่งการบ้านผมก็ตรวจให้นะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเราเข้าใจว่า ทุกคนมีภาระแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คืออยากให้มีความสม่ำเสมอ คุณเรียกฉันว่าข้าวโพดสามารถไปดูที่โปรไฟล์และคลิกลิงก์ไปได้เลยนะครับแล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะจะมีรายละเอียดนะจะบอกเลยว่าผมสอนลายอะไรบ้างลายอะไรบ้างยังไงบ้างทำไงบ้างอะไรนะ บอกไปเลยนะครับไปดูได้นะราคาอะไรก็จะอยู่ในนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีความแตกต่าง จากการซื้อหนังสือมา เพราะว่าบางคนบอกว่า วาดได้แต่ไม่สามารถออกแบบได้หลายคนเลยนะวาดได้แต่ไม่สามารถออกแบบได้วาดได้แต่ไปต่อไม่ได้วาดตามได้ดีเลยแต่คิดเองไม่ได้คิดลายเองไม่ได้ผูกลายเองไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจตั้งแต่ต้นว่าที่มาที่ไปของแต่ละลายเนี่ยมันเป็นอย่างไร การใช้งานเป็นอย่างไรแล้วเราไม่เข้าใจเราก็ไม่กล้าพอเราไม่กล้าเรากลัวผิดเราก็ไม่กล้าทำเราไม่กล้าที่จะออกนอกกรอบหรือไม่กล้าที่จะคิดสร้างสรรค์ แต่ถ้าเมื่อไรเราเข้าใจเรามีความรู้มากพอเราก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้มันใช้กับอันนี้ได้นะอันนี้มันทำอย่างนี้ก็ได้นะเราก็จะกล้าที่จะทำไง เราก็จะไปต่อได้ คอร์สลายไทยพื้นฐานก็จะสอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานสอนแม่แบบลายไทยต่างๆนะตั้งแต่เหงา นะครับเหงาหัวคว่ำเหงาหัวหงายเหงาหางไหลสอนหมดเลยนะ แล้วเราก็จะสอน กระจังต่างๆกระจังตาอ้อยกระจังเจิมกระจังปฏิญาณการใช้ทำงานร่วมกันเกี่ยวกับกระจัง รวมถึงกระหนกต่างๆนะกระหนกเปลวกระหนก ใบเทศนะกระหนกปะกูดรวมถึงการใช้ดอกพุตานมาทำเป็นกระหนกด้วยอะไรเงี้ยช่อหางโตเราก็สอนลายหน้ากระดานต่างๆเราก็สอนนะครับแล้วก็การผูกเถาลายด้วยนะเราก็สอนอุ้มข้าวบินเราก็สอนนะ หน้าขบเราก็สอนนะกาบเถาเราก็สอนเพราะว่าปลายทางของลาย คอร์สนี้ นะก็คือ ตั้งใจว่าเวลาทุกคนเรียนแล้วส่งการบ้านแล้วก็จะสามารถผูกลายในพื้นที่ได้นะ เพราะว่าการเรียนลายไทย ลายพวกนี้มันจะอยู่หมดเลยนะเพราะลายเนี่ยจะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับนะเครื่องแต่งกายผ้านุ่งผ้าถุงผ้าสบาย มีลายไทยพวกนี้หมดรวมถึงลายประกอบขอบริมนะเวลาวาดงานนะก็จะเป็นลวดลายเพราะฉะนั้นการเขียนลายไทยหรือวาดภาพไทยสิ่งแรกที่ควรจะเรียนก็คือลายไทยพื้นฐานอย่างที่บอกว่าถ้าเราจะต่อยอดไปเป็นสต็อกนะแต่ว่าเป็นงานออกแบบลายไทยที่ดูร่วมสมัยเพื่อที่แบบว่าเขาจะเอาไปใช้งาน กับสินค้าเขาได้ product เขาได้มีความ ดูเป็นไทยแต่ว่าดูไม่เชยเกินไปแล้วก็ดูแบบว่าสามารถนำไปใช้ร่วมกับสิ่งต่างๆได้ พื้นฐานคือเราจะต้องมีไอเดีย ต่างๆเราจะเอาองค์ประกอบตรงนี้เอาใบไม้เอาสัตว์อะไรมาก็ได้อย่างมีคนบอกว่าเอาสัตว์มาใส่ลายไทยเอาผมทำให้ดูแล้วเดี๋ยววันหลังผมจะมาทำให้ดูใหม่ก็ได้นะ แต่พื้นฐานเราจะต้องมีทักษะพื้นฐานด้านพื้นฐานลายไทยก่อน ลายไทยพื้นฐานนะครับนะ โอเคนะไปต่อ ใครสนใจไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็ คลิกลิงก์สวัสดีครับคุณน้องหน่อย ตกลงน้องหน่อยใช่ไหม ถ้าสนใจนะคุณข้าวโพดขออนุญาตเรียกข้าวโพดสั้นๆแล้วกันนะ ไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็คลิกลิงก์ตรงโปรไฟล์จะมี detail ให้ดูเลยนะครับแต่ถ้าอยากจะดูรายละเอียดว่ามันมีสอนอะไรบ้างอะไรบ้างประกอบการตัดสินใจหรือดูตัวอย่างในการสอนนะก็ เข้าเว็บไซต์ได้นะในเว็บไซต์มีรายละเอียดหมดเลยนะครับ ถ้าสงสัยเพิ่มเติมก็ contact มาก็ได้นะครับจะมี ช่องให้ติดต่อถามได้นะ สิ่งหนึ่งที่เราจะเรียนนะและหลายๆคนที่ไปต่อไม่ได้ก็คือ เราไม่ได้เรียนจากการเข้าใจจากข้างในเพราะว่าถ้าเราเข้าใจจากข้างในอย่างที่ผมมาอธิบายว่ามันเป็นใบไม้นะเรามาค่อยๆขยับตรงนี้นะเรามาค่อยๆปรับตรงนี้นะเนี่ยมันก็จะไปด้วยกันได้นะครับนะ เพราะถ้าเราเข้าใจเราก็จะค่อยๆไปได้ ไปต่อกันได้นะครับ การออกแบบอะถ้าออกแบบได้นะ การใช้ tool ก็ไม่ใช่เรื่องยากแหละ เราก็จะสามารถไปใช้ แอปตัวไหนก็ได้ที่จะทำลายไทย มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะไปส่งตรงเว็บไหนนะ เขาต้องการ ลักษณะงานแบบไหนเราก็แค่ทำตอบโจทย์เหมือน มี demand กับ supply นั่นแหละ อุปสงค์อุปทานอยากจะยากไปก็คือความต้องการกับการตอบสนองความต้องการนั่นเองเหมือนว่าตลาดต้องการอะไรนะเราก็ทำแบบนั้น ป้อนให้เขา เราก็จะมีโอกาสได้โหลดนั่นเองนะครับ นะ แน่นไหมเราก็จะได้ใบไม้ที่เป็นลายไทยแล้ว ใช่ไหม เนี่ย มาเราก็จะได้ใบไม้ลายไทยที่มาจากใบไม้เนี่ย2แบบแล้ว